สวัสดีครับ วันนี้นะครับเรามาพบกับสาระความรู้นะครับ เกี่ยวกับการดูแลนะครับ การเลี้ยงดูน้องปอมกันบ้างนะครับ วันนี้ heropom จะมาแชร์เกี่ยวกับการเล็มขนอุ้งเท้าสุนัขนะครับ ให้กับทุกท่านได้ฟังกันอ่าหลายคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะทำไมเรื่องการเล็มขนสุนัขมันเล็มขนที่อุ้งเท้าเนี่ยมันเป็นอะไรที่จะต้องมาพูดคุยกันด้วยหรออะไรอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาอธิบายเปรียบเทียบ แล้วก็แนะนำวิธีการ แล้วก็การสังเกตเด็กๆ ลูกๆของเราด้วยนะครับ หลังจากที่เราเล็มขนอุ้งเท้าแล้วเนี่ยแล้วมีอาการแบบไหนยังไงที่ต้องดูแลไหมนะครับ แน่นอนการเล็มขนอุ้งเท้าเนี่ยมันมีประโยชน์หลายอย่างเลยนะครับ เวลาเราต้องการเล็มขนอุ้งเท้าเพื่อที่จะให้เท้าเขาเนี่ย ไม่ลื่นนะครับผมไม่เดินแล้วแฝบๆกับพื้นนะครับผมแล้วก็ตัวอุ้งเท้าทั้งหมดเนี่ยคือนิ้วเท้าสีดำๆเนี่ยจะได้แตะกับพื้นโดยตรงนะครับ แต่ทีนี้วิธีการที่เราจะเล็มขนอุ้งเท้าเนี่ยมันก็มีอยู่ สอง วิธีเนาะส่วนใหญ่ที่เราจะคุ้นเคยกันเนี่ยโดยปกติคือการใช้แบตเตอเลี่ยนตัวนี้นะครับการใช้แบตเตอเลี่ยนตัวนี้ในการไถไถไถไปเลยอย่างเงี้ยนะครับผมตามซอกตามมุมต่างๆ ที่มันเป็นซอกอุ้งเท้าแบบนี้นะครับ อีกวิธีการหนึ่งคือการใช้กรรไกรนะครับผมในการเล็มนะครับผมอ่าเนี่ยใช้กรรไกรเล็มๆแบบนี้นะครับเพื่ออ่าไม่ให้ขนมันยาวเกินไปเนาะทีนี้เราจะมาพูดถึงว่าใน สอง แบบ สอง วิธีเนี่ยควรทำยังไงถึงจะดีกับน้องปอมนะครับอ่าแบบไหนดีแบบไหนไม่ดีแล้วก็ควรทำยังไงกันบ้างนะครับผมทีนี้เดี๋ยวผมมาพูดถึงเรื่องแบตเตอเลี่ยนก่อน การใช้แบตเตอเลี่ยนเนี่ยส่วนใหญ่เราจะถ้าสมมติเราไปที่ร้านหรือว่าเราทำเองเนี่ยวิธีการเดิมๆเลยก็คือจะต้องเซาะตามร่องใช่ไหมครับเอาแบบเนียนกริบไปเลยเซาะตามร่องเนียนเนียนตามร่องแบบนี้ไปเลย นั่นคือจริงๆแล้วถามว่าเป็นวิธีที่ทำได้ไหมก็สามารถทำได้นะครับ แต่มันมีเอฟเฟกต์ที่เรามองข้ามกันไปนะครับเเวลาเราใช้แบตเตอเลี่ยนเนี่ยให้นึกถึงเลยเหมือนเหมือนเหมือนเด็กผู้ชายตัดผมสั้นเรียนรอดออะไรอย่างเงี้ยพอตัดเสร็จใช่ไหมครับด้วยคมของตัวแบตเตอเลี่ยนตัวนี้นะครับมันจะไปโดนผิวนะครับผมไปโดนผิวหนังศีรษะ อันนี้ก็จะโดนผิวตรงซอกเล็บซอกอุ้งเท้าเหมือนกันถ้าเราเซาะตามร่องแบบเนียนไปเลยไม่มีขนอุ้งเท้าเลยนะครับ ทีนี้ในในความเป็นน้องปอมเนี่ยก็จะคล้ายๆคนเลยครับบางตัวมีเหงื่อเยอะบางตัวมีเหงื่อน้อย ทีนี้ในตัวที่เหงื่อเยอะเนี่ยจะจะเกิดเอฟเฟกต์ตัวนี้กับแบตเตอเลี่ยนสูงมากๆ เพราะอะไรพอเหงื่อเขาออกใช่ไหมครับเขาก็จะมีความแสบตรงอุ้งเท้าพอแสบตรงอุ้งเท้าแล้วเนี่ยสิ่งที่เกิดตามมาคืออะไรเขาจะชอบเลียเท้าเลียอุ้งเท้าตัวเองเลียเลียเลียแผลบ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 อย่างเงี้ยเลียไปเรื่อยๆด้วยสัญชาตญาณนะครับเหมือนเราเรามีแผลเราก็คันเราก็เกาอะไรเงี้ยอารมณ์เดียวกันเลย มันก็จะห้ามตัวเองยากลำบากหน่อยยิ่งเขาเป็นน้องหมาเขาก็ห้ามตัวเองไม่ได้อยู่แล้วนะครับดังนั้นวิธีการใช้แบตเตอรี่จริงๆผมแนะนำว่า ให้ใช้แบตเตอเลี่ยนไถเฉพาะตัวที่เป็นขนยาวแพรมออกมาให้เสมอกับอุ้งเท้าเพื่อเปิดตรงผิวตรงเท้าแค่นี้ก็พอนะครับไม่จำเป็นต้องไปเซาะนะครับแต่วิธีที่ safe ที่สุดนะครับในการที่จะเซาะกันอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถใช้กรรไกรได้นะครับผมในการเล็มในการเซาะนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยใช้กรรไกรได้เพราะว่าตัวกรรไกรเนี่ยมันไม่สามารถทำให้เนียนกริบได้เหมือนแบตเตอเลี่ยนแล้วก็ลดปัญหาอาการที่เขาเลียเท้าได้ด้วยนะครับนี่ก็ง่ายๆแต่ว่าส่วนใหญ่ก็ถ้าใครไม่ถนัด ให้นอนหงายแบบนี้ก็ต้องมีคนช่วยจับนะครับส่วนใหญ่เด็กๆที่บ้านของเราอ่ะเราก็จะฝึกให้นอนหงายแล้วก็ใช้กรรไกรในการเซาะ นะครับซึ่งการเซาะโดยกรรไกรเนี่ยมันจะไม่ได้เนียนกริบอยู่แล้วโดยธรรมชาตินะครับก็จะไม่เหมือนแบตเตอเลี่ยนเนาะแล้วก็แน่นอนจะไม่มีเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์ในการเอ่อ เลียเป็นแผลอะไรอย่างนี้นะครับเพราะการเลียต่อมาก็จะเกิดเป็นแผลเป็นชื้นเชื้อราอะไรอย่างนี้ตามออกมานะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าใครถนัดกรรไกรนะครับผมแนะนำว่าการใช้กรรไกรนั่นคือ safe ที่สุดแล้วก็ปลอดภัยที่สุดนะครับและวันนี้นะครับเราก็มาพูดถึงประมาณนี้ในการใช้แบตเตอเลี่ยนนะครับผมกับการใช้กรรไกรนะครับในการเล็มขนอุ้งเท้าว่ามีข้อแตกต่างมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันยังไงหลายคนก็จะได้เอาไปลองใช้กันได้นะครับผมแบตเตอเลี่ยนใช้ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับทุกจุดเลยนะครับแม้กระทั่งการไถขนท้องขนก้นเนี่ยก็ไม่แนะนำการตัดขนที่สั้นเกินไปที่ท้องที่ก้นโดยใช้กรรไกรก็ตามก็ไม่แนะนำเช่นกันนะครับวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับในการเล็มขนอุ้งเท้านะครับโดยใช้แบตเตอเลี่ยนกับการใช้กรรไกรนี่แตกต่างกันยังไงก็ฝากให้ทุกท่านได้ไปสังเกตเด็กๆนะครับหลังจากใช้อุปกรณ์เหล่านี้แล้วน้องเขามีเอฟเฟกต์อะไรตามมาหรือเปล่าส่วนถ้าเกิดการเลียเยอะนะครับผมจนชื้นเนี่ยวิธีแก้แนะนำให้ใช้แป้งเด็กครับโรยลงไปตรงอุ้งเท้าเลยนะครับใช้แป้งเด็กทั่วไปนี่แหละแป้งเด็กยี่ห้อทั่วไปนะครับผมยี่ห้ออะไรก็ได้ก็ทาทาโรยๆลงไปที่อุ้งเท้าหนาๆได้เลยนะครับเพื่อลดการระคายเคืองลดความชื้นลดเหงื่อของเขาไปก่อนจนกว่าขนที่อุ้งเท้าจะยาวขึ้นมาใหม่นะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ค่อยมาปรับวิธีการเลือกวัสดุหรือว่าเลือก อุปกรณ์ในการที่จะใช้ในการตัดครั้งต่อไปนะครับวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับอย่าลืมฝากติดตามเพจใหม่ของเราด้วยนะครับ heropom Thailand นะครับอย่าลืมเข้าไปกดติดตามเพจใหม่ของเราก็คือ heropom Thailand ด้วยนะครับวันนี้ก็ลากันไปก่อนสวัสดีครับ Hello.